โน อุปาชิตวานิรุจันติ เตสังอุปัสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุจันติ เตสังอุปัสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุจันติ เตสังอุปัสโมสุโข ลำดับต่อไปตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและก็รับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินา
สตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติ
กา
ยุโกภวะอภิวาทนาสีริสเน
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังโสยานติธรรมโมจายัง
นิทาสิโต
เปตานะปุจาจักตาอุลาราภลัญจะภิกขุน
มโนปฏินัง
ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อันนมยังตังกนิกปัจเจเวคณะปาทังปนามาเส
ปริสัง
กายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต เนวทวายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายะ ไม่ให้เป็นไป
เพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย
นามันตนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสส กายสัตทิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปารติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุกายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้
ด้วย
ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จะมีแก่เรา ดังนี้
นิมนต์พระคุณเจ้า ได้ทำภัตกิจ กันได้ตามสบาย แล้วก็เจริญพรญาติโยม ที่ยังใส่บาตรไม่แล้วเสร็จ ก็สามารถ ที่จะใส่บาตรกันได้อีกครั้งในขณะที่พระคุณเจ้ากำลังทำภัตกิจ ก็สามารถที่จะใส่บาตรกันได้ ก็ขอโอกาสจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวัชรธรรมภานีและพระเถรานุเถระทุกท่าน เจริญธรรมญาติโยมที่ใจบุญใจกุศล วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันที่เราชาวพุทธ ได้มาประกอบ กิจกรรม อันเป็นวัฒนธรรมวิถี วัฒนะแปลว่าความเจริญ วิถีแห่งความเจริญ
สาธุ
การทำบุญทำกุศล สร้างสรรค์ความเจริญสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นญาติโยม ทำให้การมาทำกิจกรรมในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งเสริมความอิ่มเอิบเบิกบานใจ ส่งเสริม วิถีทาง ที่เราจะพัฒนาต่อยอด ความเจริญรุ่งเรืองของจิตใจ และโดยเฉพาะสิ่งที่เรา ผู้ที่เรียกว่าเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่มีความปรารถนาเรื่องความสุข ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ทำทุกสิ่งอย่างในสมัยนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบสัมมาชีพก็ตาม การใช้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ก็ มีเป้าหมายในอันที่จะ ส่งเสริมความสุขให้กับตัวเอง แต่สำหรับพุทธศาสนา มุ่งเน้น ในเรื่องของการ เพิ่มบุญเพิ่มกุศล ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราถะ สุโขปุญญสะอุตโย หากบุรุษจะพึงทำบุญไซ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น ที่ตัวเองทำนะบุญนะโยมนะ นะเพราะว่าการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญ จะนำความสุขมาให้
สาธุ
นี่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสเป็นคาถาบาลีนี่เป็นทฤษฎีญาติโยม เป็นองค์ความรู้ที่เราจะต้องรู้เอาไว้ ว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้อย่างไร นะเพราะว่าเรื่องความสุขความสุขอย่างเดียวเนี่ย นะความปรารถนาในใจเพียงอย่างเดียวเนี่ย นะจริงๆอะรู้อยู่นะว่าความสุขมีอย่างนี้อย่างนี้ แต่วิธีการบางทีไม่ใช่ทำเข้าไปแล้ว นะอาจจะไม่ใช่ความสุข อาจจะเป็นความทุกข์สะท้อนย้อนกลับมาในภายหลังก็ได้ นะความสุขนี่เป็นคำกลางๆนะโยมนะ คำสุขนี่เป็นคำกลางๆแต่วิธีการประพฤติปฏิบัตินี่ นะมันสามารถแตกต่างกันไปได้ สามารถแตกต่างกันไปได้ แต่อย่างชาวพุทธเรา ความสุขอันเกิดจากอะไรได้บ้างการกระทำอย่างไรได้บ้าง นะความสุขนะที่พระเจ้าตรัสไว้หนึ่งให้ทานเสียสละสินะให้ทานเสียสละอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน อยู่ร่วมกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นี่ทาน ส่งเสริมความอิ่มเอิบเบิกบานใจ โยมพิสูจน์ได้กับตัวเองตัวของตัวเองมา นับครั้งไม่ถ้วนแล้วใช่ไหมญาติโยมก็ต้องพูดกันอย่างนี้ ได้พิสูจน์กันมานานนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเนี่ยในเรื่องของความอยากหรือความเป็น อัตตานะโยม ความอึดอัดคับเครียด นะก็จะมีผลสะท้อนย้อนกลับมา ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกปล่อยวางเสียสละได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนอื่น คือคนที่ ต้องการความช่วยเหลือต้องการความเอื้อเฟื้อจากเรา นี่ยิ่งส่งเสริมคุณภาพชีวิต ส่งเสริมจิตใจยังดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีนี้ความสุขอีกประเภทหนึ่ง ความสุขที่ ที่ เรียกว่าเข้าใจผิด ความด้วยความเข้าใจที่ผิดกันไป ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกวิถีบุญใช่ไหมเป็นแรกวิถีบุญแต่วิถีแห่งอบายมุขญาติโยมทั้งหลาย วิถีแห่งอบายมุขมันก็สร้างสรรค์ความสุขได้เหมือนกัน นะแต่เป็นความสุขที่ ฉุดรั้งจิตใจให้ต่ำลงเหว ใช่ไหม ไปกินเหล้ามันก็บอกมีความสุขนะคนกินเหล้าไปถามเถอะ ใช่ไหมโยม นะโยมพยักหน้าเนี่ย มี เอฟ ซี แล้วเรา ใช่ได้ กินเหล้ามันก็บอกมีความสุขโยม ใช่ไหม เออไปนั่งเล่นไพ่ข้ามวันข้ามคืน โยมคิดว่าได้อะไร นะก็ความสุข เนี่ยพวก เอ่อไป ไอ้เสพยามายาบ้า